ดูสิมียอดอ่อนไหม มียอดอ่อนไหมดูสิ อุ้ยงามงามมีอยู่จ้ะพี่น้อง นี่ มียอดอ่อนอยู่จ้ะนี่ นี่ นี่พี่น้องเลย นี่จ้า นี่ กำลังยังแซ่บเลยนะนี่ เนี่ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีนะคะ ก็มาเจอกับ Tik denmark เหมือนเดิมนะคะ พาเพื่อนๆนะคะ มาชม คะน้าทะเลนะคะ หน้าร้อนนะคะตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ นี่ค่ะ มาเป็นอย่างนี้นะคะ ยังมีก้านอ่อนอยู่นะคะ คะน้าทะเล ช่วงหน้าร้อนนะจ๊ะ วันนี้ลมแรง ก็จะมียอดอ่อนเกิดอยู่นะคะ นี่ค่ะ ยังจะมียอดอ่อนเกิดอยู่นะคะ ค่ะ ยอดคะน้าทะเลนะคะ อืม นี่จ้ะ อุ้ยพี่น้องเลย นี่ ยอดอ่อนเลยจ้านี่จ้ะ อุ้ยอ่อนอยู่เลยพี่น้องเลย นี่ ยอดคะน้าทะเลพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ ยังอ่อนอยู่จ้ะ อืม นี่ นี่จ้ะเม็ดเขาก็ร่วงแล้วนะคะ เมล็ดดอก ร่วงแล้วนะคะ นี่ค่ะ ร่วงหมดแล้ว แต่ก็ยังมียอดอ่อนอยู่จ้านี่จ้ะเพื่อนๆเลย นี่ โอ้ยอย่างงามเลยพี่น้อง นี่ ยอดอ่อนเขา ยังแซ่บนี่ นี่จ้ะ ยังแซ่บเลยพี่น้อง นี่ นี่จ้ะ คะน้าทะเล หน้าร้อนนะคะ ปลายเดือนกรกฎาคมนะคะยังมีอยู่นะจ้าปีนี้ โอ้ย นี่ พี่น้องมองมาก็เห็นยอดหน่อย นี่ นี่จ้า คะน้าทะเล ที่ denmark นะคะ โอ้ยเต็มเลยพี่น้องเลย ไปดูต้นโน้นกันต่อพี่น้อง โอ้ยลมแรง ลมแรงนี่ นี่ แก่แล้วพี่น้อง แต่เห็นด้านในมันจะมี ใบอ่อนอยู่นะคะ ที่เกิดใหม่จ้ะ นี่พี่น้องเต็มเลย นี่จ้ะ นี่ นี่พี่น้อง ยังมีอยู่นี่ นี่จ้าคะน้าทะเล นี่ ยังมีอยู่จ้ะนี่ ป๊าดงามพี่น้อง นี่ ใบอ่อนเขา นี่จ้ะ จะให้ดู นี่จ้ะ ยังมีอยู่จ้ะ โอ้ยงามพี่น้องเลย นี่ ใบอ่อนคะน้าทะเล นี่จ้ะ ยังมีอยู่จ้า ต้นนี้พี่น้อง ต้นนี้แก่แล้วไม่มียอดอ่อนเกิด โอ้ย ต้นนี้ก็แก่แล้วพี่น้อง ไม่มียอดอ่อนเกิดจ้ะ ลงมา มีแต่คะน้าทะเลทั้งนั้นเลยพี่น้องเลย นี่ดูต้นนี้สิ มีอยู่กิ่งหนึ่งก้านหนึ่งพี่น้องต้นนี้นี่ ขึ้นมาใหม่นี่พี่น้องเห็นไหมนี่ นี่ นี่ มีอยู่จ้า ถั่ว ดงคะน้าทะเลพี่น้อง อันนี้ไม่มีพี่น้องเลย ดอกเขาแก่หมดแล้ว นี่ยอดกำลังขึ้น ข้างในพี่น้อง นี่จ้ะนี่ไม่มี โอ้เป็นดง เนี่ยต้นคะน้าทะเลตรงนี้พี่น้องเลย อืม นี่ก็ไม่มี ลองดูก่อนนี่กันสิจ๊ะ อืมอืม ไม่มีพี่น้องเลยแก่หมดแล้ว โอ้ยก่อนนี้อย่างงามพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเลย ทุกทั่ว พี่น้อง คะน้าทะเล Denmark หน้าร้อน ป๊าดคือมางามคักแท้พี่น้อง โอ้ยมีผีเสื้อด้วย ป๊าดอย่างงามเลยพี่น้องเลย ดูสิมียอดอ่อนไหม มียอดอ่อนไหมดูสิ โอ้ยงามงามมีอยู่จ้ะพี่น้อง นี่ มียอดอ่อนอยู่จ้ะนี่ นี่ พี่น้องเลย นี่จ้า นี่ กำลังยังแซ่บเลยนะนี่
Ja, mange nu, hva'?
เนี่ย
Det er fordi, det har fået regn.
เนี่ยพอดีที่ฮาโฟแมน แฟนบอกว่าเยอะนะคะพอดีพอดีฝนตกด้วยนะคะ เขาก็เลยงามเลยนะคะเขาเลย แตกยอดนะคะนี่ค่ะ โอ้โหงาม นี่ นี่ ยอดอ่อนๆแบบนี้พี่น้องเลย อือหือข้างใน มีแต่อ่อนๆเลยพี่น้องเลย อืม นี่จากคะน้าทะเลช่วง หน้าร้อนนะคะ งามนะคะงาม ต้นนี้ กำลังอ่อนๆเลยนะคะเนี่ย <laughs> คะน้าอ่อนๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะก็เป็นการมา เก็บคะน้าทะเลนะคะ อือหือวันนี้ติ๊กมาชมทะเลนะคะ เลย มาเดินดูคะน้าทะเลนะคะ โอ้โห ได้พอผัดเลยค่ะพี่น้องเลย โอ้ยนี่ อันนี้ไม่มีพี่น้อง นี่ก็อีกหนึ่งต้นจ้ะ โอ้ยนี่ มียอดอ่อนหนึ่งยอดต้นนี่พี่น้อง อืม มาดูต้นนี้กันพี่น้องเลย อืม ใบน้อยๆอยู่นี่ โอ้ยเห็นอีกหนึ่งต้นพี่น้อง นี่ คะน้าทะเลนะคะ ไม่มียอดนะคะ อืม นี่จ้ะ โอ้ยนี่งามพี่น้องเลยนี่ งามงาม โอ้ยงามพี่น้อง อืม อืม นี่จ้า โอ้ยพี่น้องเลย <laughs> ชมคะน้าทะเลนะคะ หน้าร้อนนะคะ คะน้าทะเล ในช่วงหน้าร้อนนะคะ ยังมีอยู่นะคะ นี่จ้า พี่น้อง นี่จ้า มีอยู่จ้า คะน้าทะเล มีสองยอดพี่น้องเลย มีสองก้านกิ่ง นี่นะจ้า โอ้ยนี่พี่น้องเลย โอ้ยงาม นี่นี่ พี่น้อง มีแต่ยอดงามๆพี่น้องเลยนี่ โอ้ยนี่นี่นี่ กำลังอ่อนๆเลยพี่น้องเลย นี่ นี่จ้ะ นี่ กำลังอ่อนๆเลยจ้า นี่ โอ้ยงามนี่ นี่จ้ะได้อยู่ได้อยู่ พี่น้องเลย ดู นี่นะจ้ะ นี่ ก็เป็นการเก็บ คะน้าทะเลของวันนี้นะคะ โอ้โหสุดยอดเลยค่ะได้พอผัดเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้พอผัดเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะ การมา ชมทะเลนะคะ ชมต้นคะน้าทะเลด้วยนะคะ นี่ค่ะอีกต้นนี้อีกหนึ่งต้นนะคะ โอ้ยนี่พี่น้องเลย กำลังออกยอด โอ้ยนี่งาม นี่ ต้นนี้สินี่ นี่จ้าพี่น้องเห็นไหมนี่ นี่ อืม งามพี่น้องเลย คะน้าทะเล ที่ denmark หน้าร้อนก็ยังมีนะคะมีให้ได้เก็บนะจ้า นี่ ปีนี้ฝนเยอะ <laughs> Denmark ปีนี้ฝนเยอะ นี่แหละจ้ะ ก็เป็นการเก็บคะน้าทะเลของวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ มีอะไรผิดพลาดขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ